20, gell?
Magst du eine Eisschokolade?
Ich trinke immer noch ein.
โอนวัส เซเว่น เซเว่นอีเลเว่เซเว่ หยิบเอาโหลดดังหำเอายัง เดี๋ยวเราจะออกไปแล้วนะขุนมา เร็วๆชื่อ
Ja, ich noch eine schnelle Sache.
ขุน
Stopp.
Zeig kurz auf.
ได้แล้ว บอกข้างหน้ามันเป็นเอ็นกระจก
กลัวไหม กลัวไหม
อุ้ยเพราะฝนตกแล้วอันไอหมอกออกขึ้นนะ กลัวไหมคุณ กลัวไหม ค่อยๆจับตรงนี้ลูกจับตรงนี้จับตรงนี้มันมืนเด้อเออ จับตรงนี้
Ich gehe nicht rüber.
Ja, ja.
ข้างล่าง
Gib dir gleich, du kleine Kacke.
เรา
Scheißer.
เราเปิด
อยู่บนต้นไม้
Nein.
เชื่อดิเชื่อดิ
บอบอบอเยอะเยอะเยอะ
พี่กบ
เยอะเยอะ
Juni, wir gehen, du bist doch ganz leicht, für dich keine Gefahr. Geh. Wenn die Schweren kommen,
เยอะ
groß, wir leben vielleicht noch.
ตายพี่กบไปย่างกันแล้ว
เยอะเยอะ
Himmelblau.
โอ้ โอเค
Gut. Not hot.
จ้า
ปกติไม่มีอยู่ถามดูไหมมันบอกว่าจะดูให้
ปะนางมันบอก
จ้า
มีเถาออมปะนางมีเอา เสียงโทรศัพท์พี่นกยังมีรุ่นนี้อยู่ เยซู
Geht 600.